เข้ามาได้จ้าแม่ ก๋วยเตี๋ยว <laughs> กะปินี่เฮาก็สิตักออกข้างนอกแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากินส่วนรวม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูปรุงรสจัดๆ จ้ะพี่น้อง ร้านแม่ปาน ชื่อร้านชื่อว่านอกทงเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านโคกม่วง หน้าวัดบ้านโคกศรีเรืองเด้อจ้ะ ทางออกไปบ้านข่าน้อยเด้อจ้า เอฟซีอยู่แถวนี้พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ บ้านโคกม่วงก็แวะมากินได้เด้อจ้า อร่อยจ้ะพี่น้อง แอปเปิลก็เป็นลูกค้าประจำคุณแม่เด้อจ้า มาอุดหนุนได้เด้อจ้า บ้านโคกศรีเรือง หน้าวัดบ้านโคกศรีเรืองจ้ะพี่น้อง ทางออกไปบ้านข่าน้อยเด้อจ้า ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้า สั่วสิได้กินจ้าพี่น้อง พริกจี่จิ้มกะปิจ้ะพี่น้อง มึงดูจับเอาพริก มาได้จ้า ไม่เป็นไรจ้า เข้ามาได้จ้าแม่ ก๋วยเตี๋ยว <laughs> กะปินี่เฮาก็สิตักออกข้างนอกแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากินส่วนรวม พี่น้องสนใจแคบหมูก็สั่งเข้ามาได้นะจ้า แอปเปิลขายกล่องละ 100 บาท น้ำหนัก 200 กรัมแล้วจ้ะพี่น้อง บวกค่าส่ง 50 บาททั่วประเทศได้จ้ะพี่น้อง สั่งห้ากล่อง 10 กล่อง ค่าส่งก็ 50 บาทคือเก่าเด้อจ้ะ กรอบๆ จ้ะ บักพริกหน่วยใหญ่ๆ ป่อมๆ ไหมจ้ะพี่น้อง ร้านแม่ป่านเด้อจ้า ชื่อเจ้าของร้านจ้ะพี่น้อง
เฮ้ย มันไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดหยัง เขามาบ้านเขาเลยไปแล้ว
ผักกาดขาวจ้ะ เอ้า คือเป็นหูอื้อๆ จ้ะพี่น้องมื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> แซ่บจ้ะพี่น้อง หมดถ้วยหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ ซดน้ำก่อน น้ำซุปเข้มข้นจ้ะ ถ้วยที่สองนี่พิเศษเด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็มาคนจ้ะพี่น้อง มันปรุงเผ็ดๆ แดงๆ อันนี้ก็สิเป็นวุ้นเส้นเด้อจ้ะพี่น้อง วุ้นเส้นค่ะ เลิศจ้ะพี่น้อง ปรุงแบบเลิศๆ เผ็ดๆ กระดาษเช็ดชู่นะครับ คำใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ฮ้อนอยู่เด้อจ้ะ เป่าก่อน สองไม้จ้ะ แอปเปิ้ลก็สิกินประมาณสามไม้จ้ะพี่น้อง ถ้วยนี้พิเศษ น้ำก็สิหลายแน่แล้วจ้ะ เผ็ดจ้ะพี่น้อง ให้นิคมเอาน้ำให้อยู่แล้ว เย็นจ้ะ เย็นชื่นใจ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ไหวแล้วจ้ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมมาม กินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอ้ปเปิ้ลชาแนลก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า